อินฟูดังคนนี้เป็นอินฟูที่มีผู้ติดตามเยอะนะครับเป็นขวัญใจประชาชนเป็นตัวแทนของพวกชาตินิยมนะครับ แล้วก็นิยมรับบริจาคนะครับเป็นนักบุญนะครับฉายาก็คือนักบุญนะครับเป็นนักบุญนะฮะเราก็รับบริจาคจากเงินจากชาวบ้านเยอะแยะนะครับเท่าที่ฟังจาก ท่านสสนะครับฟังจากท่านสสเนี่ยนะนะ นะครับให้สัมภาษณ์น่าจะมีการบริจาคทั้งหมดประมาณสามสิบเจ็ดโพสต์หรือไงก็ถือว่ามีการบริจาคเยอะเงินทองก็เข้ามาเยอะครับนะครับเฉพาะข้อมูลที่ท่านอินฟู แกให้สัมภาษณ์นี่หลักร้อยล้านนะครับนะที่ผ่านมาก็เป็น อินฟูคนนี้ก็ตั้งมูลนิธิขึ้นมานะครับแล้วก็นะทำให้สังคมเข้าใจว่ามูลนิธินี้นะครับเป็นของท่านอินฟูนะครับใครๆก็คิดว่า ท่านเป็นเจ้าของมูลนิธินะครับแต่แล้ววันนี้ก็ปรากฏนะครับนะผมก็ได้รับการร้องเรียนได้รับการส่งเรื่องต่างๆข้อมูลพยานหลักฐานเยอะแยะมากมายผมมีหลักฐานอะไรก็แจ้งให้นักข่าวแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องก็ไม่ค่อยใครมีใครกล้าโพสต์กล้าอะไรต่างๆนะฮะว่านะครับนะเกี่ยวกับเรื่องอินฟูเพราะอะไรเพราะอินฟูท่านนี้เนี่ยเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญของสถานีโทรทัศน์หลายช่องต้องพึ่งพาอาศัยกันก็ไม่มีใครที่จะไปกล้านำเสนอข่าวของท่านอินฟูเพราะท่านเป็นผู้ทรงอิทธิพลมีผลต่อเรตติ้งของรายการโทรทัศน์ต่างๆแล้วมีใครไม่ไม่มีใครกล้าที่จะไปพูดถึงเขานะครับ เอฟ ซี ก็เยอะอะไรก็เยอะนะครับสำนักข่าวก็พยายามจะแบกกันหลังแอ่นนะครับผู้ประกาศข่าวบางท่านนี่แบกอินฟูจนหลังเหลืองโอ้โหเดาะเลยนะครับเออแบกแบกเป็นฮีโร่ไปเลยนะครับแรกๆก็เป็นฮีโร่วีรบุรุษนะครับมาถึงวันนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นฮีโร่ไมซินไปแล้วนะครับนะกลายเป็นฮีโร่ไมซินนะครับวันนี้พี่เดก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ก็คือหนึ่งคือตอนนี้มันมีข้อบังคับของมูลนิธิเนี่ยที่ชัดเจนออกมาแล้วนะครับจริงๆผมมีมาต้องสองสามวันแล้วแล้วผมแจ้งนักข่าวไปเยอะแยะแล้วก็ไม่ไม่ใครไม่มีใครกล้าที่จะนำเสนอผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับกลัวครับส่วนใหญ่จะกลัวท่านอินฟูผมผมส่งไปแล้วนะครับส่งให้ ทุกทุกท่านไปแล้วนะครับนะส่งให้ไปนะครับเรื่องข้อบังคับเนี่ยเราไปดูข้อบังคับในหมวดที่สิบเอ็ดเนี่ยของมูลนิธิของท่านอินฟูเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลิกบริษัทสมมุติว่าถ้าเกิดมีการเลิกอ่าไม่ใช่เลิกบริษัทเลิกมูลนิธิเนี่ยข้อสามสิบเก้าถ้ามูลนิธินะครับต้องล้มเลิกไปโดยมติของคณะกรรมการหรือมีโดยโดยเหตุใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าคุ้นๆไหมนะครับมูลนิธิมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าคุ้นๆไหมคนนี้ก็ นะครับถือเป็นพี่ชายนะครับผู้ชายพี่ชายที่แสนรักของท่านน้องรักอินฟูคนนี้นะฮะ ก็คือว่า นะในข้อสามสิบเก้าถ้าสมมุติว่านะครับนะมูลนิธิต้องเลิกไปก็ทรัพย์สินทั้งหมดนี่ก็ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิธรรมนัสก็แค่นี้ ของพี่ชายแกนะครับนะประเด็นในหมวดสิบเอ็ดข้อสามสิบเก้าเนี่ยมันก็ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะตอนที่ อินฟูคนนี้นะครับไปให้สัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธรรมนัสไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะครับเงินทองมาจาก เอฟ ซี อะไรต่างๆทุกๆอย่างไม่เกี่ยวข้องมันก็เลยมีความสงสัยว่านะครับทำไมข้อบังคับของมูลนิธิข้อสามสิบเก้าถึงบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดให้ตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพี่น้องประชาชนต้องติดตามกันต่อไปว่ามีความเกี่ยวข้องหรือไม่ก็นะนะครับพอมีการนะครับเผยแพร่ข้อบังคับมูลนิธิของอินฟูไปแล้วเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงการสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนก็นะครับนะก็รู้สึกแปลกใจบางคนก็ตกใจอ้าวทำไมทรัพย์สินของมูลนิธินะถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสหมดเลยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนจะต้องแสดงความคิดเห็นกันต่อไปนะฮะนะครับนะต้องตามไปนะนะแล้วก็เรื่องต่อมานะครับนะครับเรื่องกรรมการมูลนิธิเนี่ย ผมชี้เป้าเปิดประเด็นไปนานแล้วนะครับชี้เป้าแล้วก็เปิดประเด็นไปนานแล้วนะครับนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรรมการมูลนิธินะมีสามคนนะครับคนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็ นะครับนะก็เป็นคนในวงการบันเทิงวงการสื่อมวลชนคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็อยู่ที่ ชลบุรีอีกคนหนึ่งมีสามคน นะครับสามคนนี่ก็ ปรากฏไม่มีชื่อของฮีโร่นะครับหรืออินฟูเลยนะครับนะครับที่ผ่านมาสังคมก็เข้าใจว่า อินฟูคนนี้เป็นเจ้าของมูลนิธินะครับเพราะว่าใช้ชื่อของท่านนะครับแล้วก็มีรูปหน้ารูปอะไรต่างๆเวลารับบริจาคแปะลิงก์ นะครับธนาคารกสิกรต่างๆก็เป็นเป็นชื่อท่านทำไมทำมากลายว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิแต่เอาชื่อมูลนิธิมา ใช้ในการรับบริจาคตอนนี้สังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมูลนิธิของท่านของท่านเนี่ยท่านไม่ได้เป็นกรรมการและท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธินะครับนะหรือว่าไม่ได้ท่านไม่ได้เป็นกรรมการใช้คำนี้ท่านไม่ได้เป็นกรรมการและเหตุใดท่านจึงเอาชื่อมูลนิธิมามาโพสต์นะครับหรือมาไลฟ์สดแล้วก็มีการเชิญชวนให้มีการรับบริจาคอันนี้ก็ ก็เป็นหน้าที่ของนายทะเบียนกรมการปกครองก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นก็ก็ต้องไปว่ากันต่อไปนะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วการที่จะเอาเอาเอาชื่อมูลนิธิมาใช้ประโยชน์ นะครับต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ถ้าอะไรถ้ามันทำถ้าไม่ได้ทำตามวัตถุประสงค์เนี่ยนะในกฎหมายนะครับเขามีชื่ออยู่นะเดี๋ยวเปิดให้นะพระราชบัญญัติกำหนดความผิดเกี่ยวกับมูลนิธิสองสี่เก้าเก้ามาตราหกสิบหกกรรมการมูลนิธิผู้ใดดำเนินการผิดวัตถุประสงค์ของมูลนิธินะครับและน่าจะเป็นภยันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนหรือความมั่นคงต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคือมาตราหกสิบหกนะครับนะมาตราหกสิบหกของกฎหมายมูลนิธินะสองสี่เก้าเก้านะครับนะนะชื่อกฎหมายก็คือพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับมูลนิธิสองสี่เก้าเก้ามาตราหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปติดตามนะครับว่านะครับนะอินฟูคนนี้เอาชื่อมูลนิธิมาใช้ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นกรรมการมันทำได้ไหมก็กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ต้องมาชี้แจงและต้องตรวจสอบเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วอ่าตอนนี้ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ว เราไม่ได้เป็นกรรมการ เราเอาชื่อมูลนิธิมานะครับแล้วก็ดันเป็นชื่อตัวเองและตัวเองก็ไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ใช่หนึ่งในสามนะครับแล้วก็มาโพสต์แปะลิงก์กสิกรรับบริจาคทำได้ไหมนะครับนะคำถามเนี่ยอันนี้ก็นายทะเบียนต้องต้องตอบผมผมบอกผู้สื่อข่าวก็ลองไปถามนายทะเบียนดูนะครับนะก็คือกรมการปกครองอันที่สองตั้งมูลนิธิขึ้นมาแต่ไม่มีอำนาจกรรมการเนี่ยอำนาจไปอยู่กับอินฟูซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการเพราะดูจากการให้สัมภาษณ์เมื่อกี้แกให้สัมภาษณ์ตะกี้ผมดูแกบอกว่าในเมื่อสังคมมองว่ามูลนิธินี้ไม่ได้เป็นของผมผมไม่ได้เป็นเจ้าของมูลนิธิ ที่ผ่านมาผมก็ยังไม่ได้บอกประชาชนว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิไม่ได้เป็นกรรมการเนี่ยผมก็ไม่เคยบอกประชาชนเลยสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยปกปิดความจริงไหมถ้าประชาชนเขารู้ความจริงว่ามูลนิธินี้ อินฟูคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธินะครับถ้าเขาทราบความจริงเขาอาจจะไม่บริจาคหรือไม่อย่างไรอันนี้มันก็ต้องไปดูนะครับนะครับว่าไอ้ทำไมไม่ยอมบอกความจริงกับสังคมนะครับว่ามูลนิธินี้ตัวเองนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นกรรมการเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นายทะเบียนกรมการปกครองก็ต้องมาชี้แจงทำได้ไหมเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิเราแต่เอาชื่อมูลนิธิมาแล้วก็มารับบริจาคทำได้ไหมไม่ไม่เราไม่ได้เป็นกรรมการเลยไม่ได้เกี่ยวข้องทำได้หรือไม่นายทะเบียนต้องตอบเพราะอันนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามูลนิธินี้เป็น บุคคลอื่นเป็นกรรมการแล้วก็เอาชื่อของอินฟูไปใช้นะครับแล้วก็รับบริจาคมามันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนะบางคนถึงขนาดเปรียบเทียบว่าเอ๊ะถ้าเราไปเปรียบเทียบกับบัญชีม้าเปิดบัญชีแล้วไม่ใช้เองก็มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้าเปิดบัญชีเสร็จไม่ได้ใช้เองเขาเรียกว่าบัญชีม้าก็จำคุกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสามปีบางคนก็เลยบอกเอ๊ะมูลนิธิแบบนี้เขาเรียกมูลนิธิม้าหรือเปล่านะครับตอนนี้สังคมเริ่มตั้งคำถามว่ามันเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่าเพราะอะไร เพราะคนที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยคนที่เปิดมูลนิธิเนี่ยคืออินฟูแต่แต่ไม่มีชื่อ แต่ไอ้สามคนเนี่ยไปจดทะเบียนกรรมการเนี่ย จดขึ้นมานะครับสามคนเป็นกรรมการเนี่ยจดมูลนิธิอันเนี้ยแต่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยนะครับอินฟูมีอำนาจนะครับจะรู้ได้ไงว่าอินฟูมีอำนาจดูจากการแถลงข่าวเมื่อกี้การแถลงข่าวว่าไง นะครับนักข่าวไปสัมภาษณ์อินฟูคนดังถามว่านะในในหมวดเท่าไหร่จะแก้สิบเอ็ดหรือไงอ่ะข้อสามสิบเก้านะเดี๋ยวดูนะหมวดสิบเอ็ดข้อสามสิบเก้าบอกว่า นะครับถ้า นะครับมูลนิธิเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเลิกกันแล้วเนี่ย ข้อสามสิบเก้าเนี่ยก็ให้ทรัพย์สินของมูลนิธิตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสเนี่ยจะว่าอย่างไรเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งให้ทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงครับนะครับอ่าเปลี่ยนเลยจากมูลนิธิธรรมนัสเป็นมูลนิธิขนาดใหญ่เอ๊ะสังคมก็เลยสงสัยว่าอ้าวแสดงว่าไอ้สามคนที่เป็นกรรมการมูลนิธิเป็นนอมินีของอ่าอินฟูคนนี้หรือเปล่านะครับคนก็เลยถามว่าเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่าเพราะเปิดมาแล้วอ่าไม่ได้ใช้เองนะครับให้อินฟูเป็นคนใช้อินฟูก็คือเป็นคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงในการจัดซื้อจัดจ้างในการที่จะ โฆษณานะครับโฆษณารับบริจาคคือหลักแล้วเนี่ยผมถามประธานมูลนิธินะครับ อืมนะครับนะครับผมถามกับประธานมูลนิธินะนะครับถามประธานมูลนิธินะที่ผมรู้จักเขาบอกว่าถ้าเราเปิดมูลนิธิแล้วเนี่ยนะครับนะเปิดมูลนิธิแล้วเนี่ยและเราเราทำไมฮะเอ่อเราจะรับบริจาคก็ต้องมีจัดให้มีการประชุมนะและมีมติให้เปิดรับบริจาคในแต่ละครั้งผมไม่รู้ว่ามูลนิธิของอินฟูมีการประชุมไหมนะครับแล้วก็อนุมัติให้มีการนะครับอนุมัติให้มีการเขาเรียกอะไร รับบริจาคในแต่ละครั้งมีไหมแล้วก็ในการจะเอาเงินไปใช้แต่ละครั้งมันก็ต้องมีประชุมมีมติผมไม่ทราบว่า มีการประชุมมีมติไหม รวมถึงว่า สรุปแล้วเนี่ยการช่วยเหลือประชาชนเอาเงินไปให้ทหารชายแดนอะไรต่างๆทำบังเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับซื้อโดรนซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นคำสั่งของอินฟูหรือเป็นเป็นอำนาจของคณะกรรมการมูลนิธิอันนี้เป็นน่าสงสัยนะหรือว่ามูลนิธินั้นเป็นแค่มูลนิธิม้าหรือเปล่าน่าคิดนะ นะครับเพราะว่านะครับน่าคิดนะนะครับแล้วก็การที่ประชาชนหลงเชื่อบริจาคเงินไปจำนวนหลายร้อยล้านหรืออะไรต่างๆตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะเป็นการหลอกลวงประชาชนไหมเป็นการนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมเพราะว่าในการโพสต์แต่ละครั้งในการไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย นะครับก็บอกนะครับว่าอินฟูนี่เป็นเจ้าของมูลนิธิแต่ความจริงไม่ใช่ถ้าเกิดเขารู้แล้วเขาจะรับบริจาคไหมนะมันก็ตั้งคำถามว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไหมตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สามเพราะปกปิดความจริงหรือเปล่าหรือเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลเท็จบิดเบือนอะไรต่างๆนะในประการที่น่าจะทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายเนี่ยนะนะครับหรือเป็นโดยมีเจตนาทุจริตนะตามพรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับคนก็ส่งข้อมูลให้มานะผมก็ส่งไปให้นักข่าวเยอะแยะนะแต่ก็ไม่ค่อยมีนักข่าวเล่น นะครับหลายๆคนก็บอกนักข่าวหลายสำนักก็กลัวกลัวอินฟูคนนี้เพราะเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญไม่กล้าแตะต้องนะครับกลัวจะมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆเพราะว่าอินฟูคนนี้ก็จะให้สัมภาษณ์สำนักข่าวก็ฝากสำนักข่าวกล้าๆในในการตรวจสอบนะอินฟูท่านนี้ด้วยอย่าไปแบกมากแบกไปแบกมาเดี๋ยวหลังจะหักนะครับผมได้ข่าวมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนนี้ก็จะมีคนมาเปิดตัวละครกรรมการมูลนิธิแต่ละคนเป็นใครบ้าง นะครับเท่าที่ผมทราบมากรรมการมูลนิธิแต่ละคนเนี่ยจะถูกเปิดออกมาทีละตัวทีละตัวนะฮะซึ่งกรรมการแต่ละคนเนี่ยเราไปดูใน digital footprint ไปดูใน YouTube อะไรต่างๆจะพบว่าคนเหล่านี้เคยเป็นข่าวออกรายการต่างๆเยอะแยะมากมายนะเราจะรู้เลยบทบาทตัวละครต่างๆเนี่ยมาเป็นกรรมการได้ยังไงแต่ละคนนะเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนคนดังๆทั้งหลายนะครับไม่ต้องส่งมาให้ผมเปิดอยู่คนเดียวนะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือว่าผมก็ไม่ได้มีปัญหากับอินฟูนะแต่หลายๆคนเปิดกันเองด้วยครับนักคงนักข่าวเนี่ยนะส่งมาให้ผมบ้างคนนั้นคนนี้ผมก็ส่งไปนักข่าวนักข่าวเปิดกันบ้างไม่ใช่ว่าให้พี่เดย์เปิดอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวจะคิดว่าผมเนี่ยมาจ้องทำลายล้างท่านอินฟูนะซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันดี นะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้จักกันแล้วเพราะว่าอะไรแกดังมารวยไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากฝากคนที่ส่งข้อมูลมามันเยอะนะนะครับนะผมก็ฝากฝากว่าคุณก็เปิดกันบ้างนะกลายว่าสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆไม่กล้ารายการต่างๆก็ไม่กล้าจะเปิดเรื่องอินฟูเพราะอะไรที่ผ่านมาก็เคยรักกันเป็นแหล่งข่าวเป็นอะไรต่างๆมันเหมือนกับมีผลประโยชน์ร่วมกันไม่กล้าไม่กล้าเปิดฝากฝากเปิดหน่อยครับไม่กล้าเลยครับนะครับไอ้ข้อบังคับเนี่ยก็มีคนส่งให้ผมมาวันสองวันแล้วผมก็ส่งให้นักข่าวนักข่าวเขาไม่มีใครกล้าเล่นนะครับนะนะครับก็ฝากนักข่าวประเทศไทยนะครับนะก็ว่าไปส่วนการบริจาคพี่น้องประชาชนจะบริจาคต่อหรือไม่ก็ท่านคิดเอาเองผมไม่ได้มีปัญหากับอินฟูอันนี้ฝากไว้ นะครับแล้วก็ฝากสำนักข่าวต่างๆกล้าเล่นหน่อยอย่าแบกกันบางช่องนี่แบกกันโอ้โหหลังเหลืองอานนะครับยิ่งกว่าหมาหลังอานนะเข้าไว้นะเข้าใจว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีคนส่งมาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องอินฟูนะเขาบอกว่าตั้งคำถามไปยังรถนะครับรถอะไรแลมโบสีแดงอะไรต่างๆอ่ะที่เขาชอบถ่ายรูปถ่ายแล้วเขาบอกฝากกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ ดี เอส ไอ ที่ชอบตรวจสอบนะไปตรวจสอบเลยนะว่ารถนำเข้าคันนี้ ได้เสียภาษีไหมเขาฝากมาก็เป็นคนดังอีกนะเอ่ยชื่อไปก็รู้จัก ผมเลยบอกว่าเอาเองทำไมไม่ไม่เปิดเองอ่ะก็ส่งมาให้พี่เดอีกเดี๋ยวก็จะหาว่าพี่เดได้จ้องล้างผลาญทำลายล้างอินฟูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้จักกันดีไม่มีอะไรก็ฝากดูนะครับรถที่อินฟูเขาถ่ายรูปบ่อยๆอ่ะเป็นสัญลักษณ์ของเขาอะรถสีแดงเนี่ย นะครับเพราะว่ามีคนฝากมาเป็นคนดังบุคคลมีชื่อเสียงมากๆบอกพี่เดช่วยช่วยถามหน่อยกรมสอบสวนคดีพิเศษยังมีไหม รัฐมนตรียังอยู่หรือว่าอธิบดีอยู่ไหมเห็นบอกชอบตรวจสอบคนนั้นคนนี้ไปแล้วลองคราวที่แล้วก็ตรวจสอบคุณเบนสมิธเนี่ยก็ออกหนังสือรับรองความถูกต้องไปแล้วเนี่ยนะครับว่าไม่มีคดีอะไรต่างช่วยตรวจสอบว่ารถอะไรแลมโบสีแดงของอินฟูเนี่ยเสียภาษีหรือเปล่ามันเป็นรถนำเข้าหรือไงเขาว่านะเขาฝากตรวจสอบนะผมไม่ได้บอกว่าเขาเสียหรือไม่เสียแต่เขาบอกฝากตรวจสอบความจริงเขารู้คำตอบอยู่แล้ว นะครับไม่เข้าใจแล้ววันคนดังๆก็ให้พี่เดมานั่งเปิดอยู่คนเดียวเนี่ยนะก็จะทำให้ผมไปมีศัตรูกับอินฟูความจริงรักกันนะครับเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องนะ รักกัน จนจะ แหกก้นดมอ่ะเอาขนาดนั้นนะรักกันนะสมัยก่อนนะเอาว่ากันไปผมไม่มีเรื่องอะไรกับอินฟูนะเรื่องโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีคนส่งมาอีกก็เป็นคนดังๆเลยนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียงบอกพี่เดลองฝากถามไปทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าอินฟูคนนี้ได้โควต้าสลากเท่าไหร่ เขาบอกเขาลือๆกันว่ามันอาจจะได้สองแสนฉบับหรือเปล่า นะครับลองดูสินะครับสองแสนฉบับนี่มันถ้าขายต่อเนี่ยมันได้เท่าไหร่ละเดือนละล้านสองล้านไหมอะไรต่างนะก็ฝากมาอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจว่าคนดังๆบุคคลมีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับอินฟู เป็นไปตามอย่างสสไอนะใครไม่กล้าขัดใจอินฟูเดี๋ยวทัวร์ลงก็พาไปแขวนกันหมดอ่ะก็ส่งมาให้พี่เดย์ พี่เดย์ก็ต้องรับกรรมก็ต้องมานั่งนั่งไลฟ์สดเนี่ยบอกเนี่ยนะครับนะไปไปถามผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเกี่ยวกับโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะท่านอินฟูเนี่ยได้มาประมาณสองแสนใบต่อเดือนหรือเปล่านะเอาไปขายต่อเขาในวงการเขาบอกก็น่าจะมาสักล้านสองล้านหรือเปล่าเขาไม่รู้ผมก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเท็จนะ เนี่ยก็ฝากมาให้ผมอีกแล้วนะครับหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงก็ฝากมาอีกนะครับมูลนิธิไม่ใช่ชื่ออของอินฟูนะครับเป็นชื่อบุคคลอื่นสามคนเนี่ยนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นมูลนิธิอะไรบางคนก็ไม่รู้บางคนก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันมันถือว่าเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็มีคนฝากมาอีกแล้วเมื่อกี้นี้คนดังอีกครับ เขาก็บอกให้ไปตรวจสอบบริษัทกิจการส่วนตัวของอินฟูนะเขาบอกว่าตอนนี้รายได้มาจากไหนไปดูนะแล้วก็แต่แล้วดูการเปลี่ยนแปลงกรรมการนะครับท่านอินฟูเคยเป็นกรรมการอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกได้มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการแล้วลองไปดูนะฝากผมมาอีกแล้วครับฝากกันมาเยอะเหลือเกินครับนะครับว่าเนี่ยกรรมกรรมการบริษัทเนี่ยเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนเอาคนอื่นเข้าไปและไอ้คนที่เข้าไปเนี่ยเขาบอกประวัติน่าสนใจทั้งนั้นนะทั้งประวัติผลงานการศึกษาเห็นก็บอกหลายๆคนก็ เอ่อมีประสบการณ์ผ่านจุดๆๆกันมากันเยอะแยะนะครับเคยออกสื่อออกอะไรไปดูนะครับเขาบอกน่าสนใจนะ ผมก็ไม่เข้าใจอะไรๆก็ฝากพี่เดมานะครับฝากกันมาเยอะแยะนะ นะครับฝากฝากเนี่ยฝากถามฝากอะไรต่างๆมันก็น่าจะโพสต์กันเองอะไรบ้างนะทำไมนะคนเหล่านี้ก็กลัวกลัวท่านอินฟูเพราะว่าคนติดตามก็เยอะนะก็ไปดูนะครับบริษัทต่างๆแล้วก็ฝากไปยังกระทรวงเกษตรไปดูซิห้าสัญญาเจ็ดสัญญาอะไรไม่เกินห้าแสนนี่มันยังไงมันทำไมต้องไปจ้างท่านอินฟูนะนะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าจิ้มเลยจิ้ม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 มาเนี่ยห้าสัญญาเจ็ดสัญญาที่จิ้มจิ้มกันเนี่ยมันจิ้มยังไงมันมีความโปร่งใสฝากฝากไปกระทรวงเกษตรอีกฝากมาอีกแล้วอะไรมันฝากมาให้พี่เดย์เยอะทั้งหมดนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับก็ก็ฝากไปยังสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆที่เคยอุ้มชูสนับสนุนนะครับนะครับบางบางช่องก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกให้กับอินฟูนะครับอย่าแบกเยอะเลยแบกไม่ไหวแล้วคนก็ฝากกันมาทุกวันนะหลักฐานก็เยอะ นะ โอ้เหนื่อยครับ